ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมานะครับเรียกได้ว่านะครับเนาะก็คือสอนรับของใหม่หรือว่ามารีวิวของใหม่ที่จะเข้าไทยหรือว่ากิจกรรมคริสต์มาสปีนี้นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้แบบฟรีๆนะครับเนาะสำหรับของคริสต์มาสปีนี้นะครับและมารีวิวด้วยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมบ้างนะครับเนาะแล้วก็มีอะไรใหม่บ้างนะครับเนาะสำหรับของคริสต์มาสนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าของคริสต์มาสนะครับเนาะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของคริสต์มาสนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมคริสต์มาสนะครับปีนี้ของฟรีเยอะมากๆนะครับเนาะและทาง Garena Free Fire ก็ได้มีการรีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้พี่ก็เลยแบบว่าจะมารีวิวเพิ่มเติมสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่รู้ละกันนะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมฟรีๆประมาณนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าไม่ควรพลาดละกันนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมปีนี้มีอะไรบ้างนะครับหลายคนคงสงสัยนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับอันนี้เป็นหน้าตากิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่ามีการหลุดออกมานะครับเนาะสำหรับคลิปนะครับก็เรียกได้ว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นนะครับสำหรับคลิป Garena ปล่อยออกมานะครับเนาะก็มีการหลุดนะครับเนาะเรียกได้ว่าไม่หลุดดีกว่านะครับเนาะมีการอัปเดตมาดีกว่านะครับทุกคนก็คือหน้าตากิจกรรมจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะจะมีตัวนะครับเนาะตัวเล็กๆตรงนี้นะครับเพื่อ แบบว่าสไลด์สกีนะครับเนาะไปจนสุดนะครับเพื่อรับ skin ปืนฟรีนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเล่นไม่ยากนะครับเนาะเล่นง่ายๆนะครับเหมือนกิจกรรมทั่วไปนะครับเนาะก็มีสะสมแต้มบ้างนะครับเนาะแล้วก็มีอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับเนาะก็คือมีการทำภารกิจนั่นแหละนะครับเนาะก็ไม่ได้ยากเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมดีๆประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าไม่ควรพลาดจริงๆนะครับเนาะถามว่ากิจกรรมในนี้นะครับเนาะต้องเล่นยังไงนะครับเนาะก็คือจะมีการสะสมโทเค็นตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นการสะสมโทเค็นตัวใหม่นะครับเนาะหรือว่าเป็นเกล็ดหิมะนะครับเนาะก็คือจะได้สะสมเกล็ดหิมะนะครับเนาะเพื่อให้ตัวนะครับเนาะก็คือแบบว่าตัวละครตัวเล็กๆตัวนี้นะครับเนาะสไลด์ไปตามนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะสไลด์แบบนี้นะครับทุกคนเพื่อไปรับนะครับเนาะในส่วนของสิ่งของต่างๆนะครับเนาะนี่นะครับก็คือรางวัลต่างๆนะครับเนาะเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็จะได้สไลด์ไปนะครับสุดท้ายก็จะได้ในส่วนของ AW นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ AW ประมาณนี้นะครับเนาะก็จะได้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะของฟรีมีอะไรบ้างนะครับเนาะก็ มี AW นะครับเนาะ UMP แล้วก็ลูกซอง 8 นัดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสถานะโหดมากนะครับเนาะสำหรับ AW ตัวนี้นะครับทุกคนแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับเนาะแล้วก็การเล่นก็ไม่ได้ยากนะครับเนาะแค่สะสมโทเค็นให้ได้แล้วก็สไลด์ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะและอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะมีทางด้านของตรงนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะรู้นะครับว่าอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มีซุดสายเติมเข้ามาด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านซุดสายเติมนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับซุดสายเติมนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจริงนะครับเนาะสำหรับซุดสายเติมนะครับทุกคน และก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของสกินปืนตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเป็นสายเติมนะครับเนาะกิจกรรมจะอยู่ด้านข้างประมาณนี้เลยนะครับก็ทุกคนจะได้เล่นนะครับเนาะถ้าเป็นสายเติมนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแต่ละชุดก็เรียกได้ว่าสุดมากนะครับเนาะแต่ละชุดนะครับก็คือโหดมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่าเอฟเฟกต์เยอะจัดกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่ละอันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสุดมากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ควรพลาดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับคริสต์มาสนะครับก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะมีสกินปืนหรือว่ามีของต่างๆเยอะแยะมากมายตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับสิ่งของนะครับอันนี้ก็เป็นกล่องศพหมาจิ้งจอกนะครับสกินนะครับเนาะจะเน้นไปทางหมาจิ้งจอกซะมากกว่านะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าน่ารักจะจัดกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับสกินนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมต่างๆนะครับทุกคนที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดมากนะครับเนาะแต่ละอันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมน่าเล่นจัดกันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาพร้อมกิจกรรมนารูโตะนี่นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับพี่มาอัปเดตข่าวสารใหม่ให้ได้รู้นะครับเนาะเพราะว่าจะมีชุดเซ็ตนะครับเนาะต่างๆนานาเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสุดจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดกันไปเลยนะครับเนาะแต่ละอันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสุดกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับโคตรเท่โคตรเฟี้ยวไปเลยนะครับเนาะทรงผมเป็นสีขาวนะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสวยมากนะครับเนาะแต่ละชุดนะครับก็เรียกได้ว่าสวยจะจัดกันไปเลยนะครับรวบรวมทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับชุดต่างๆนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมลดสูงสุดถึง 90% ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าลดสูงสุดถึง 90% ประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่า ดีมากนะครับเนาะมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะมีแต่ของโคตรดีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะแต่ละอันดีมากๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าสุดจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าโคตรดีเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับของฟรีนะครับกำลังจะเข้ามากระแทกเรานะครับเนาะและทุกคนกำลังจะได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับพี่คิดว่าน่าจะรีวิวทั้งหมดแล้วนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมคริสต์มาสนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะถ้าไม่ใช่สายเติมอย่าลืมแล้วกันนะครับกดติดตามเพื่อรับเพจแล้วกันนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะต้องคนละ1ไลค์1แชร์เท่านั้นนะครับทุกคนเพื่อการสนับสนุนแล้วกันนะครับทุกคนก็ต้องฝากกันด้วยแล้วกันนะครับในจุดนี้นะครับส่วนสปอนเซอร์หลักนะครับเนาะอยากเข้ากิจกรรม Free Fire ก็สามารถเข้าได้นะครับเนาะสำหรับเกม Free Fire นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย